สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้พาพี่น้อง FC ไปดูวิธีการประกอบชุด แกนสตาร์ทของ Yamaha นะครับนับตั้งแต่ตระกูลเมด100 Y100 Spark R Spark X Spark Z เฟสเรนโบแล้วก็มาถึง Spark 115 i ฟินจูปิเตอร์ยกเว้น Spark 135เด้อพี่น้อง จากกรณีที่มีเพื่อนๆพี่น้อง FC ถามถึงวิธีการประกอบแกนสตาร์ทของ Yamaha เข้ามานะครับเมื่อประมาณ 5-10 ปีที่แล้วเราก็ถือโอกาสทำคลิปตรงนี้ตอบเพื่อนๆเลยก็แล้วกันเพิ่งมีโอกาสนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับเอาละนะครับ การประกอบแกนสตาร์ทตรงนี้นะครับมันไม่มี mark อะไรมากมายหรอกแต่ว่าถ้าเป็นตระกูล Y100 เนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากสักนิดนึงเพราะว่ามันต้องดู 3-4 ส่วนด้วยกันยิ่งไม่ถอดคลัตช์ยิ่งใส่ยากนะในตระกูลยามาฮ่ามันจะมีฝาครอบพลาสติกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยฝาครอบพลาสติกเขาจะมีล็อกมีร่องของเขานะครับในตระกูลเมดนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็ ว่ากันไปนะถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปตอบในเรื่องของตระกูลเมดนะแต่ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของตรงนี้ก่อนเลยนะครับก็คือ Spark 115i Fin Jupiter นะครับหรือ Spark R Spark X Spark Z ในตระกูล4จังหวะเนี่ยก็จะเหมือนกันยกเว้น Spark 135เด้ออันนั้นต้องได้ผ่าเครื่องเด้อ Spark 135เด้อนะ เอาละนะครับก่อนที่เราจะประกอบให้เราสังเกตตรงนี้ตรงที่ปลายนิ้วชี้ นะตรงที่ปลายนิ้วชี้มันจะมีติ่งยื่นออกมาติ่งหนึ่งเห็นไหมติ่งนูนๆตรงนี้ตรงปลายนิ้วเนี่ยตรงเนี้ยนะมันเป็นติ่งนูนออกมาตรงนี้ให้ระมัดระวังสักนิดนึงติ่งนูนตรงนี้ มันจะมีผลอะไรนะครับนี่มันก็จะมาล็อกขาเลข9เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนเลข9นะ มันจะมาค้ำล็อกตรงนี้แหละ นะครับทุกท่านทีนี้เมื่อเราประกอบเข้าไปเนี่ยไอ้ขาตรงนี้จะต้องไม่ค้างนะจะต้องไม่ค้างจะต้องไม่ไปอยู่บนเดือยตรงนั้นนะครับทุกท่านนะมันจะต้องไม่ค้างบนเดือยตรงนั้นนะครับมันเป็นตัวล็อกนี่แหละตัวล็อกเลข9จุดที่2ก็คือสปริงตัวนี้ตรงสปริงตัวที่หมุนอยู่ตอนนี้ก็คือเนี่ยนะตัวนี้มันจะเป็นลักษณะตัว Y นะถ้าสปริงตัวนี้ลื่นไม่มีความฝืดเลยคันสตาร์ทจะวืดนะอันนี้ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยถ้ามันลื่นก็ถอดออกมาแล้วก็เคาะเข้าก็แล้วกัน <laughs> นะครับมันเป็นสูตรนะ ทีนี้ไอ้สปริงตรงนี้มันก็จะมาลงล็อกนี้นะมันก็จะมาลงล็อกตรงนี้แหละนะครับทุกท่านนะ ทีนี้ในขั้นตอนของการประกอบนะครับเมื่อเรารู้ตำแหน่งแล้วนะครับตรงนี้สปริงดึงกลับนะครับสปริงดึงกลับตรงนี้ ตัวเนี้ยนะ มันก็จะมาอยู่ในรูนี้นะมันก็จะมาอยู่ในรูนี้แต่ว่าเราต้องบิดไปเกือบหนึ่งรอบเลยนะครับทุกท่านนะในขั้นตอนของการประกอบนะทีนี้วิธีการประกอบเทคนิคการประกอบง่ายๆเลยนะดันสปริงรูปตัว Y ดันสปริงรูปตัว Y ไปเลยดันไปเลยให้มันอยู่ตรงกันข้ามกับหัวเลข9ขาเลข9นี่แหละ นะเขาเรียกว่าหัวหรือหางแหละเดี๋ยวใครจะบอกเลข6ก็ได้นะให้มันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามแล้วก็ใส่ลงไปที่ล็อกของเขานะที่ล็อกของเขาที่เราบอกนั่นแหละนะครับทุกท่านนะ ใส่ลงไปเลยวางลงไปตรงๆเลยนะครับทุกท่านนะ นี้นะครับไม่ต้องไปพะวงอะไรนะครับแค่ให้มันลงล็อกก็พอนะครับสปริงรูปตัว Y นะครับเมื่อมันลงไปแล้วนะครับในขั้นตอนลำดับต่อไปนะครับนี่นะมันลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะ ลำดับต่อไปนะครับง่ายๆเลยนะเราก็จะทำการบิดนะครับบิดเอาตรงนี้เลยนะบิดเอาสปริง ไปสวมลงรูนะครับตรงนี้เวลาเราบิดเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของปลายสปริงไปบาดแข็งเครื่องนะครับอันนี้ให้เราระมัดระวัง ให้มากนะครับอย่าให้แคร้งเป็นรอยถ้าแคร้งเป็นรอยแล้วโอ้โหงานเข้าเลยนะครับทุกท่านนะงานเข้าจริงๆนะครับทุกท่านนะตรงนี้นะครับต้องบิดไปนะครับ ทีนี้ เวลาเราบิดเนี่ยสปริงมันแข็งไหมมันไม่แข็งนะก็เอาคีมจับยกขึ้นเอาคีมจับยกขึ้นก่อนนะครับเอาคีมจับยกขึ้นนี่แล้วก็บิดไปเลยนะครับ บิดไปนะครับอีกมือนึงกดคันสตาร์ทไว้นะครับอีกมือนึงกดคันสตาร์ทไว้อย่าให้คันสตาร์ทมันหลุดขึ้นมานะครับแล้วก็ บิดไปแล้วก็ไปสวมล็อกนั่นเองนะครับทุกท่านก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับอันนี้ก็ทำคลิปมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC นะ ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นในขั้นตอนของการประกอบแต่เราบิดไปแล้วก็เอาสวมลงรูแล้วนะครับสำหรับสปริงนะครับทุกท่านก็เราบอกไปแล้วนะครับว่าสปริง ดูมุมนี้ก็เห็นอยู่ นะครับเห็นอยู่นิดๆนะครับทุกท่านก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันที่ไม่ได้ซูมเข้าไปนะ ตรงนี้นะครับ เอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ในคลิปต่อๆไปนะครับก็คงจะมาเรื่องของการประกอบคลัตช์นะครับ